โหราศาสตร์เนี่ยจะใช้ดาวทั้งหมดประมาณ สิบ ดวงด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครศึกษาไม่ถึงก็จะคิดว่าไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็ยังไม่แม่น ดวงไทยกับดวงจีนต่างกันอย่างไรบ้าง ใครแม่นกว่ากัน สวัสดีครับ โหรเอกกูรูโหรครับ byมูstudio ครับ วันนี้จะมาคุยแบบสบายๆนะครับ เกี่ยวกับว่าดวงไทยกับดวงจีนเนี่ย เอ๊ะดูดวงอันไหนแม่นกว่ากันนะครับจริงๆแล้วนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะใช้ดาวทั้งหมดประมาณ สิบ ดวงด้วยกันนะครับ สิบ ดวงนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับไปเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดอยู่ดาว สิบ ดวงด้วยกันนะครับตั้งแต่ดาวดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับและก็ดาวมฤตยูนะครับนั่นเองนะครับซึ่งในทางดวงจีนนะครับพูดถึงแล้วใช้ดวงดาวทั้งหมดเกือบ หกสิบสอง ดวงดาวนะครับบนท้องฟ้านะครับจะแยกออกมานะครับเป็นดวงดาวทั้งหมดออกมาย่อยลงมานะครับอยู่ที่ สิบหก ดวงในเบื้องต้นนะครับซึ่งก็เรียกว่ามีความแม่นยำอย่างไรก็ตามนะครับในดวงไทยนั้นเนี่ยมีความละเอียดลึกซึ้งมากนะครับในเรื่องของความแม่นยำนะครับที่จะดูฤกษ์ยามดูความละเอียดนะครับในดวงชะตาว่าในวันที่เท่าไหร่เป็นยังไงคุณจะทำอะไรแล้วเป็นยังไงมีดวงชะตาขึ้นหรือลงยังไงบ้างนะครับส่วนดวงจีนนะครับพูดถึงแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครศึกษาไม่ถึงก็จะคิดว่าไม่ละเอียดนะครับแล้วก็ยังไม่แม่นแต่แม่นในภาพรวมว่าในช่วงสิบปีเป็นยังไงชีวิตนี้จะรวยหรือจะจนเป็นอย่างไรนะครับในช่วงไหนอายุช่วงไหนจะเป็นอย่างไรบ้างมีฮะมีชงนั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วความแม่นยำอยู่ที่คนที่ศึกษาอย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับใครที่ศึกษาลึกซึ้งนี่เรียกว่าดวงจีนก็ละเอียดมากนะครับมีความแม่นยำระดับสูงมากถึงขั้นว่าวันนี้เป็นธาตุอะไรนะครับในห้าธาตุและเป็นธาตุที่เสริมดวงกับคุณหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นธาตุเสริมดวงวันนั้นนะครับคุณไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเรียกว่าคุณจะเกิดโชคลาภคุณจะเกิดเฮงๆเข้ามานะครับและเกิดวันที่ไม่ดีนะครับเกิดเป็นชงของคุณเนี่ยคุณเรียกว่าควรจะอยู่ในบ้านมากกว่าที่จะออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าทำอะไรก็จะเรียกว่าซวยไปหมดเลยนะครับนี่แหละครับความแม่นยำของดวงจีนนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยดวงไทยกับดวงจีนนะครับอย่าเอามาเทียบกันเลยครับผมว่านะครับเพราะว่าอยู่ที่คนที่เขาศึกษามากกว่าครับบางคนศึกษาดวงไทยมากๆก็จะละเอียดมากก็จะแม่นยำมากบางคนศึกษาดวงจีนไม่ละเอียดนะครับก็จะบอกว่าไม่แม่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่คนที่เขาศึกษามานะครับว่าเขารู้ตำราทั้งหมดสมมติว่ามีหมื่นเล่มเนี่ยเขารู้กี่เล่มแล้วถ้าเกิดเขารู้ร้อยเล่มเขาก็รู้แค่ร้อยอย่างไม่รู้ถึงหมื่นอย่างนั่นเองนะครับในวิชาโหราศาสตร์ไทยก็เป็นวิชาที่เรียกว่าละเอียดล้ำลึกมากเลยนะครับมีนวางจักรมีตรีไวยนะครับมีกาลจักรลักจรมีอินทพาตบาทจันโอ้ไปโน่นเลยครับยันดวงไม่ใช่สงครามเรียกว่ามีความละเอียดลึกซึ้งมากนะครับดวงจีนนะครับเอาแค่ดาวสิบหกดวงเนี่ยคุณก็เรียกว่าแม่นยำพอสมควรแล้วครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้ถึง หกสิบสี่ ข่วยนะครับ หรือที่เรียกว่า หกสิบสอง ดวงดาวนะครับ คุณจะสามารถรู้ชะตาชีวิตในจักรวาลของคุณได้หมดเลยนั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือความแตกต่างระหว่างดวงไทยและดวงจีนนะครับ ที่ใช้ดวงดาวที่มีความแตกต่างแล้วก็เหมือนกันด้วยกันนะครับ สามารถที่จะเชื่อมโยงด้วยกันได้อีกต่างหากด้วย ความแม่นยำไม่แพ้กันและกันเลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะศึกษามากกว่ากันนั่นเองนะครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับ ใน มูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ